โอ้โห ทุกคน Spinosaurus นะครับ อย่างเท่นะครับ นี่สามารถอ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่ อ้าปากนะครับ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงด้วยนะครับนี่ เอาแบตเตอรี่หมดอ๋อนี่มาแล้วนะครับ นี่นี่แขนก็จะใหญ่มากนะครับ ทุกคนนี่ก็กดตรงนี้ก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ นี่ทุกคน นะครับ นะครับอ้าปากยังไงเนาะนี่นะครับอ้าปากเดี๋ยวนี้นะครับ ทุกคนนี่ นะครับนี่ โอ้หัวของเขาหัวของเขาก็จะไอ้นี่ได้นะครับนี่ หางก็จะสามารถบิดได้ด้วยด้วยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สแกนอะไรต่างๆแต่นะครับ นี่กดตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะสแกนให้แอปอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ นะครับนี่คอก็สามารถบิดเอียงได้นะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมครับ โอ้นะครับ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ ทุกคน นี่อย่างเท่นะครับ Spinosaurus นะครับนี่ นะครับ นี่มาดูข้างหลังนะครับ ทุกคนนี่ก็จะบอกนะครับ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงแล้วก็จะ หัวก็จะส่ายไปส่ายมาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นแบบกระดงกระดูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่มีหลายสีมากนะครับดีพันนี้ นะครับ เท่มากเลยนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ อันนี้ อันนี้อ่านว่ายังไงไม่ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันน่ารักตรงที่แบบ มันอ้าปากแล้วมันงับเงียบๆเหมือนมันกินอะไรบางบางอย่างนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมครับ กดเร็วๆมันจะตลกมากนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมครับ <laughs> เหมือนมันด่าเราเลยครับ ทุกคน อันนี้บอกอันนี้เขียนไว้ว่า สี่สี่สี่ปีนะครับนี่สี่ปีก็สามารถเล่นได้นะครับ แสดงว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ นี่ ตัวสแกนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่กดหางก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่ โอ้น่ารักมากเลยครับ ดีทุกคนนี่นี่ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวนะครับ มีแต่หัวนะครับ นี่ นะครับ นี่อ๋อเป็นหัวไดโนเสาร์เนาะนี่โอ้ข้างในถ้าถ้าเปิด ถ้าถ้าเปิดหัวออกมาก็จะเป็นทะเลย่อมๆนะครับ ก็จะมีภูเขาอะไรต่างๆนานาก็มีทรงมีสัตว์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆให้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีหนึ่งสองสาม สี่นะครับ มีสี่ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เท่มากเลยครับนี่ นะครับ นี่ ถัดมานะครับนี่ อันนี้ตัวอะไรเอ่ยนะครับ นี่ อ้าปากได้ไหม โอ้ได้ได้ทุกคนอ้าปากได้นี่ <laughs> โอ้อ้าปากแล้ว ตาของเขาก็จะเปลี่ยนเป็น ในตาสีเลือดนะครับ นี่ทุกคนโอ้โหฟันเยอะมากนะครับ นี่น่าจะเป็นฉลาม น่าจะเป็นเออโมโมซาซอรัสนะครับ อันนี้ตัวตัวเล็กนะครับนี่ตัวที่เขาย่อส่วนมานะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ นะครับ อยากรู้นะครับ ว่ามันตัวเท่าราคาเท่าไหร่นะครับ ทุกคน ราคาจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ทุกคนโอ้นะครับ น่ารักเหมือนกันนะครับ